อันนี้คือส่งกระเบ้าบัด
เอา สานกระติบซอยพอเนี่ยนี่
ยังบ่ทันได้ว่างอยู่ มีธุระไปทางอื่นอยู่
เอาสานกระติบซอยพอนี่
เฮ้ยยังบ่ว่าง
เอาเฮ็ดซอยพอสำนีบ่ได้บ่
ยังว่าบ่ว่าง
เอาคือเป็นจังซี่มันเป็นอาชีพของเฮา มาแต่บรรพบุรุษพุ่นนะเฮาสานแลกข้าวมากินน่ะนะ
ไร้สาระเสียเวลาทำการทำงานข่อยไป
อีตา อีตาเฮ็ดหยังหั้นอีตา
โอ้ยสานตอกเฮ็ดตอกเลน
เฮ็ดจั่งใดหั้นอีตา
หาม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 าสานซอยดู ยาวเอ้ยตาสิ สอนถึงความพอเพียง เฮาบ่จำเป็นต้องรวย บ่ต้องมีเงินหลาย แค่เฮารู้จักพอ แค่นี้เฮาก็มีความสุขแล้ว
ถึงแม้ว่าอาชีพจักสานของผม มันสิบ่เฮ็ดให้ผมร่ำรวย แต่ผมก็รู้ว่าการใช้ชีวิต
นี่ผมใส่ เอาซอยพอ
มันบ่จำเป็นต้องหรูหรา ขอเพียงแค่ เรามีความพอใจ ในสิ่งที่เราเฮ็ด แค่นี้ก็พอแล้ว